สวัสดีครับ ผมนายสุขสันต์แสนทุ่มทอง ตำแหน่งผู้ดูแลเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตดอนช้าง วันนี้ผมจะนำพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตดอนช้างของเรานะครับ เชิญครับผม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตดอนช้างของเรา ตั้งอยู่เลขที่ 304 หมู่ 1 บ้านดอนช้าง ตำบลดอนช้าง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น มีพื้นที่ทั้งหมด 3 งาน 40 ตารางวา ประกาศรวมศูนย์ ณ วันที่ 20 มีนาคม พศ 2560 ในด้านหลังของผมที่ทุกท่านมองเห็นนี้นะครับ คืออาคารเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตดอนช้างของเรา ด้านขวามือของผมคืออาคารเรียนที่ 1 นะครับ สีเขียว และด้านซ้ายมือของผมคืออาคารเรียนที่ 2 สีส้มนะครับ ปัจจุบันศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.ดอนช้างของเรา มีบุคลากรทั้งสิ้น 10 ท่าน ดังนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อปวีณา อ่างบุญตา ตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลดอนช้าง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชรยาเพียเพชร ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรารักษ์ถาบัว ตำแหน่งผู้ช่วยนักวิชาการศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลดอนช้างค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุมนทาศรีเมืองเฮาตำแหน่งครูชำนาญการ ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลดอนช้าง ครูประจำชั้นอนุบาล1ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุขินอ่างยาน ตำแหน่งครูชำนาญการ ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลดอนช้าง ครูประจำชั้นอนุบาล1ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเสลียมภักดีปัญญา ตำแหน่งผู้ดูแลเด็กครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลดอนช้าง ครูประจำชั้นอนุบาล2ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมบัติแก้วทุย ตำแหน่งผู้ดูแลเด็ก ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลดอนช้าง ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางเอมออนโคสวรรค์ ตำแหน่งผู้ดูแลเด็ก ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลดอนช้าง ครูประจำชั้นอนุบาล2ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุขสันต์แสนทุ่งทอง ตำแหน่งผู้ดูแลเด็ก ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.ดอนช้าง ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลครับ
สวัสดีครับ ผมนายบุญชวนแก้วใส ตำแหน่งนักการภารโรง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อบต.ดอนช้างครับผม
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.ดอนช้างของเราเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงอนุบาล 2 และ รับเด็กอายุตั้งแต่ 2 ปีถึง 4 ปี ปัจจุบันศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.ดอนช้างของเรา มีเด็กทั้งสิ้น 64 คน การจัดระเบียบและเวลาในการรับประทานอาหารของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.ดอนช้างของเรา จะแบ่งเป็น2ช่วงเวลาดังนี้ ในช่วงที่ 1 เวลา 10:30 น.จะเป็นเด็กเตรียมอนุบาลและอนุบาล 1 รับประทานอาหารก่อน ในช่วงที่ 2 เวลา 11 น.จัดเด็กอนุบาล 2 รับประทานอาหารกลางวันเป็นห้องสุดท้าย หลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในเวลา 11:30 น.คุณครูให้เด็กๆแปรงฟันหลังรับประทานอาหารเสร็จ หลังจากแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูให้เด็กๆเข้าห้องเตรียมตัวนอน ในโซนต่อไปคือสนามเด็กเล่นของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.ดอนช้างของเรา ในโซนนี้ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.ดอนช้างของเรา จะใช้ในการพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเด็กๆ ในการใช้สนามเด็กเล่น ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.ดอนช้างของเรา จะแบ่งออกเป็นช่วงชั้น ในแต่ละช่วงชั้นที่มาใช้สนามเด็กเล่น จะมีคุณครูคอยดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ วิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีพัฒนาการที่สมวัย บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน การเปิดรับสมัครนักเรียนเพื่อเข้ารับการศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลดอนช้างของเรา ได้ทำการเปิดรับสมัครนักเรียนในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนของทุกปี ภายในปีพ.ศ. 2565 นี้ ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.ดอนช้างของเราได้จัดการเรียนการสอนมุ่งพัฒนาเด็กปฐมวัยภายใต้การดูแลของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.ดอนช้างของเราให้มีพัฒนาการที่ดี มีวินัย มีคุณธรรม สุดท้ายนี้ กระผม นายสุขสันต์แสนตุ้มทอง ตำแหน่งผู้ดูแลเด็กในนามตัวแทนคณะครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลดอนช้าง ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ ขอบพระคุณครับ